ประเทศไทย อยู่รอดมาได้เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์
ผมเรียนว่าหลักคิดของท่านผิด อย่าทำยิ่งทำยิ่งเร่งปฏิกิริยาทางการเมือง นะครับวันนี้ทำปุ๊บนะครับ อีกวันผมเขียนบทความสั้นๆนะบอกว่าเป็นหลักคิดที่ผิดและจะเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองปรากฏว่าอีกวันเช้ามาม็อบบุกทำเนียบ นะครับแล้วก็ เริ่ม นะครับกระจายตามจังหวัดต่างๆ นะครับ เกมก็จะมี2เกมอย่างที่ว่าแต่ยังมีอีกเกมหนึ่งนะครับตามรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ที่ไม่ได้เขียนโดยคุณมีชัยฤชุพันธ์ <coughs> นะครับ เขียนโดยกลุ่มคนคณะหนึ่ง ที่เรียกว่านายอิน นะครับ ก็มีการนำมาแก้ไขหลังจากมีการลงประชามติและก็มีการประกาศใช้ และเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศไทยนะครับที่เขียนระบุชัดเจนในรัฐธรรมนูญว่าพระมหากษัตริย์เป็นจอมทัพไทย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้คงหนีไม่พ้น เรื่องของม็อบที่กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ถนนกันเต็มไปหมด นะครับแล้วก็ปรากฏว่ามีการบุกทำเนียบรัฐบาลมีการเผาภาพนายกรัฐมนตรีมีการชุมนุมตามจุดต่างๆเราไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนฮะซึ่งมีทั้งม็อบนะฮะที่ ไปพบผู้บัญชาการทหารบก แล้วก็ม็อบต่อต้านรัฐบาลซึ่งเป็นฝั่งของกลุ่มนิสิตนักศึกษา
มองช้าๆพี่มองช้าๆพี่ ค้างไว้นิดนึงพี่ค้างไว้นิดนึง
พี่แตง หาเพลทให้หน่อย เพลท เพลทขาว
พี่ขอป้ายเข้ามาในอีกนิดนึงได้ไหมป้าย เข้ามาอีกนิดนึงเข้ามาอีกนิดนึง โอเคครับโอเคครับ ค้างไว้เลยค้างไว้เลยโอเคครับสวยมาก
เก็บไว้ให้ก่อนแล้วกัน
สวยครับสวยสวยสวยอยู่
พี่ทศมีเพจปะ
แว่นใครวะ พวกกระผม มาวันนี้ด้วยจิตใจบริสุทธิ์ ไม่มีพรรคไม่มีพวก เป็นประชาชนธรรมดาธรรมดาที่เป็นห่วง สถาบันพระมหากษัตริย์ไทย ประเทศไทย อยู่รอดมาได้เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์ อยากจะฝากบอกพ่อแม่พี่น้องครับ ที่กับผมใช้คำว่า อยู่รอดมาได้ กับผมจะยกตัวอย่างให้พ่อแม่พี่น้องได้ ฟังว่า ลองดูประเทศข้างเคียง ของเรานะครับ ลาว เขมร เวียดนาม ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ แม้กระทั่งประเทศอินเดียตกเป็นเมืองขึ้นของ ตะวันตก มีแต่ประเทศไทย ที่รักของพวกเรา ที่อยู่รอดมาได้ เพราะความเฉลียวฉลาด วิสัยทัศน์ของสถาบันพระมหากษัตริย์
ในสื่อสังคมนะครับเราคงเห็นชัดเจนว่าตอนนี้ม็อบมี2ม็อบ นะครับม็อบแรก นะครับเป็นม็อบกลุ่มที่อ้างว่าเป็นเยาวชนปลดแอก มีการชุมนุมตามโรงเรียนตามมหาวิทยาลัยต่างๆ <coughs> นะครับมีการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างหนัก นะครับอีกม็อบหนึ่งก็เป็นม็อบของคุณสาธิต จะเรียกว่าม็อบก็ไม่ใช่นะฮะไปพบกับผู้บัญชาการทหารสูงสุด เขาไปผู้บัญชาการทหารบกนะครับพบกับพลเอกอภิรัชต์คงสมพงศ์ก็อย่างที่พลเอกอภิรัชต์บอกมีการจับจ้วงสถาบันพลเอกประยุทธ์ ในฐานะนายกรัฐมนตรีก็บอกว่านักศึกษาต้องยึด3ประการชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เป็นสำคัญ นะฮะตอนนี้ก็ปรากฏว่ายังไม่มีการดำเนินคดีกับกลุ่มนิสิตนักศึกษานะครับมีการตั้ง คณะกรรมการขึ้นมาของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ที่เพนกวินไปฉีก รูปผู้บัญชาการทหารบก ที่กองทัพบกนั้นตอนนี้ก็อยู่ระหว่างท่าทีว่าจะดำเนินคดีหรือไม่แต่ตอนนี้ที่แน่นะเพนกวินก็โดนไปหลายคดีแล้วนะครับก็มีแววที่อาจจะโดนคดีเพิ่มขึ้นอีก นะครับสิ่งนี้เป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองทั้งนั้นนะครับหุ้นส่วนจำได้ไหมครับผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้ว่า สถานการณ์ทางการเมืองจะหนักขึ้นตามลำดับ นะครับในเฟสกลางนะครับและผมก็เรียนว่าผมรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้ นะครับยุทธการที่ชื่อไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยจะแก้ปัญหาทั้งสังคมเศรษฐกิจและการเมืองรวมทั้งการต่างประเทศ สิ่งที่รัฐบาลกำลังเดินอยู่ตอนนี้ผมเรียนตรงๆว่าในเฟสกลาง ผิดทาง เฟสแรก ป้องปรามเยียวยาฟื้นฟู เราเป็นอันดับหนึ่งของโลก นะครับแล้วก็ สิ่งต่างๆเนี่ยทำมาถูกแล้วนะครับมาช้าในเฟส6ที่ต้องเปิดประเทศจำเป็นต้องเปิดให้เปิดไม่ได้เพื่อเศรษฐกิจของประเทศอันนี้เขาก็เริ่มพูดแล้วอย่างที่ผมเรียนไว้ เฟสกลาง นะครับเลือกตั้งท้องถิ่น นะครับปฏิรูปประเทศ และก็การพัฒนาเศรษฐกิจการปฏิรูปประเทศคำถามคือทำไมต้องมาก่อน นะครับที่ผ่านมาเราประสบความสำเร็จในเฟสแรกเพราะคนไทยนั้นสามัคคีกัน พอมาเฟสกลางผมรู้อยู่แล้วฮะ มันจะต้องเกิดความแตกแยก เพราะมีการอ้างทฤษฎีของอันโตนิโอ กัมชีนะครับอ้างของทฤษฎีของคาร์ล มาร์ก อ้างการปฏิวัติฝรั่งเศส <coughs> นะครับ เพื่อที่จะให้ประชาชนลุกฮือระหว่างข้อต่อโควิดเนี่ยนะครับล้มล้างและเปลี่ยนแปลงการปกครองผมทราบอยู่แล้ว นะครับพอทราบอยู่แล้วเนี่ย จึงออกยุทธการนะครับปฏิรูปประเทศในเฟสกลางนะครับปฏิรูปประเทศ นะครับเลือกตั้งท้องถิ่น แล้วก็ เรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจ ผมเรียนย้ำว่าในยุทธการเฟสกลางเนี่ยจะต้องทำนะครับสิ่งแรกคือ1ปฏิรูปพลังประชารัฐ ต้องเอาอุตมะออกไป นะครับแล้วก็เอาบิ๊กป้อมมาเป็นหัวหน้าพรรค นะครับเฟสกลางนี้นะครับในภาคปฏิบัติการ ภาครวมพลังประชาชาติไทยต้องปฏิรูปหม่อมเต่าต้องออกไป ต้องเชิญดร.อาทิตย์มานะครับแต่ท่านก็ยังคงให้ลูกน้อง <coughs> ของกำนันสุเทพ มาเป็นหัวหน้าพรรคนะครับ ในเรื่องของการปฏิรูปผมเสนอให้ตั้งสภาปฏิรูปประเทศเพื่อให้ทุกฝ่ายที่จะมีความขัดแย้งกันเข้าสู่สภา เพื่อที่จะ แก้ไขปัญหาให้ม็อบยุตินะโดยเชิญดร.อาทิตย์อุไรรัตน์มานะครับเป็นรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทย และก็เชิญคุณสุประชัยพานิชภักดิ์คุณกรณ์ จาติกวณิช และคุณบรรทูล ล่ำซำมาดูเรื่องของเศรษฐกิจ แต่ปรากฏว่าท่านก็ไปเชิญพรรคพวกคนของท่านมานะครับคนที่ท่านรู้จักผู้ใต้บังคับบัญชาสามารถสั่งได้ สิ่งที่ตามมาก็คือเกมการเมืองจึงเป็นเช่นนี้แหละ นะครับสถานการณ์จากนี้ไปจะเป็นยังไง นะครับสถานการณ์จากนี้ไปฟังให้ดีนะครับ <coughs> มันจะเกิดความรุนแรงเกิดขึ้น ไอ้แมวจะก่อการร้ายนะครับ จะแก๊งปาหินตอนนี้ก็คงเห็นแล้วนะครับจัดการชุมนุมเป็นจุดๆๆแล้วก็จะมาชุมนุมในกรุงเทพมหานคร นะครับที่ผ่านมาเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้เคยเกิดขึ้นมาก่อนในปี 2552 และปี 2553 นะฮะพูดซ้ำพูดอีกพูดแล้วพูดอีกนะมันก็เลยมีความรู้สึกว่ารำคาญเหมือนกันนะครับ มันจะเกิดขึ้นอีกนะครับจุดที่จะมีการชุมนุมคือ 1 ทำเนียบรัฐบาล 2 อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย 3 สภาและแหล่งที่นายกรัฐมนตรีไปประชุม ในยุครัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเขาให้คนไล่ตามรถของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะและทุบทำลายรถของคุณอภิสิทธิ์และคณะของคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ซึ่งเหตุการณ์ลักษณะเช่นนี้มันจะเกิดขึ้นอีกในประเทศไทย เหตุการณ์ม็อบชนม็อบเคยเกิดขึ้นมาก่อนหรือไม่นะครับที่มีคุณสาธิตมาโอกาสจะเกิดม็อบชนม็อบเป็นไปได้สูง เพราะมีการละเมิดจาบจ้วงสถาบันจึงเป็นที่มาของจตุพรพรหมพันธ์จึงมีการเตือน ว่าระวัง นะครับพลาดแล้วที่ไปจาบจ้วงสถาบัน นะครับ แต่ผมเคยเรียนแต่แรกว่าม็อบคราวนี้ไม่ใช่มาขับไล่เฉพาะพลเอกประยุทธ์แต่เขาจะ ลุก นะต้องการที่จะเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองแต่เป้าหมายของเขาก็คือตีกันเกมเพื่อไม่ให้พระมหากษัตริย์ทรงใช้พระอำนาจตามรัฐธรรมนูญ นะคือสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ตอนนี้ ตอนนี้จะเป็นยังไงถ้าปลายทางถ้าดำเนินเดินไปเกิดความขัดแย้งไปขัดแย้งมาเกมมันจะบีบ เป็น 2-3 ลักษณะ <coughs> ลักษณะที่1นะครับพลเอกประยุทธ์ลาออกจากตำแหน่ง โดยไม่มีการยุบสภานั่นหมายความว่า จะต้องมีการสรรหานายกรัฐมนตรีใหม่สสสวยังคงอยู่ต่อไป พอสรรหานายกรัฐมนตรีใหม่ เสียงส่วนใหญ่ก็จะมาจากพลังประชารัฐพรรคร่วมรัฐบาลและ <coughs> นะครับสวนะครับ นายกรัฐมนตรีใหม่จะมาได้2ทางฮะ1จากผู้ที่ถูกเสนอชื่อจากพรรคการเมืองต่างๆในช่วงก่อนการเลือกตั้งและ2มาจากคนนอกนะฮะเอาหลักก่อนนะ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น แต่ถ้าพลเอกประยุทธ์ประกาศยุบสภานั่นหมายความว่าสสที่มี หลักในการบริหารอยู่ณปัจจุบันเนี่ยที่อยู่ในสภาณปัจจุบันก็เป็นอันยุติสิ้นสุดลงกรรมาธิการต่างๆก็สิ้นสุดลงโดยอัตโนมัติ นะครับเมื่อสิ้นสุดและยุติลงอัตโนมัติก็จะให้มีการเลือกตั้ง นะครับพอจัดให้มีการเลือกตั้งก็เสร็จไอ้แมวสังเกตไหมฮะสิ่งที่เขาเดินม็อบตอนนี้เขาก็เรียกร้องว่าจะต้องมีการเลือกตั้งเพราะเขาได้เปรียบ การที่ รัฐบาลโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ให้ตั้งกรรมาธิการขึ้นมาเพื่อรับฟังความคิดเห็น ของกลุ่มนิสิตนักศึกษา นะครับและปรากฏว่าฝ่ายค้านคว่ำบาตรไม่เอาด้วยนะครับ หลังจากนั้น1วันม็อบบุกทำเนียบรัฐบาลเผารูปพลเอกประยุทธ์ ผมเรียนว่าหลักคิดของท่านผิด อย่าทำยิ่งทำยิ่งเร่งปฏิกิริยาทางการเมือง นะครับวันนี้ทำปุ๊บนะครับ อีกวันผมเขียนบทความสั้นๆนะบอกว่าเป็นหลักคิดที่ผิดและจะเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองปรากฏว่าอีกวันเช้ามาม็อบบุกทำเนียบ นะครับแล้วก็ เริ่ม นะครับกระจายตามจังหวัดต่างๆนะครับ เกมก็จะมี2เกมอย่างที่ว่าแต่จึงมีอีกเกมหนึ่งนะครับตามรัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ที่ไม่ได้เขียนโดยคุณมีชัยฤชุพันธ์ <coughs> นะครับ เขียนโดยกลุ่มคนคณะหนึ่ง ที่เรียกว่านายอิน นะครับ ก็มีการนำมาแก้ไขหลังจากมีการลงประชามติและก็มีการประกาศใช้ และเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศไทยนะครับที่เขียนระบุชัดเจนในรัฐธรรมนูญว่าพระมหากษัตริย์เป็นจอมทัพไทย นะครับ แล้วก็มีข้ออื่นๆอีกมากมาย นะครับที่เขียนเรื่องเหล่านี้ไว้ นะครับโดยเฉพาะเรื่องกรณีเกิดวิกฤต พระมหากษัตริย์จะทรงมาแก้ไขปัญหา ทางออกก็จะเป็น3ลักษณะนะครับ การแก้ไขปัญหาของพระมหากษัตริย์ก็เป็นไปตามจารีตประเพณีที่เคยเกิดขึ้นมาก่อนซึ่งเขียนอยู่ในรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว นะครับนั่นหมายความว่า3ทางที่ว่าคือ 1. พลเอกประยุทธ์ลาออก 2. ยุบสภา 3. พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงใช้พระอำนาจในการแก้ไขปัญหา ฝั่งไอ้แมวกำลังเดินเกมพยายามเล่นงานสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อป้องกันไม่ให้สถาบันพระมหากษัตริย์ทรงใช้พระราชอำนาจ จึงมีการโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งต้นตอของกลุ่มรัฐไทยใหม่ ก็มาจาก จารุพงษ์เรืองสุวรรณ เป็นหัวหน้ากลุ่มรัฐไทยใหม่ของเขาเนี่ยนะครับซึ่งก็เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยในสมัยยิ่งลักษณ์เป็นคนของทักษิณตอนนี้หลบหนีอยู่ต่างประเทศ นะครับที่มาปักธงรัฐไทยหม่งรัฐไทยใหม่ นะครับ รัฐบาลจะแจ้งจับนักศึกษาก็กลัวเป็นเหตุเหมือน14ตุลาไม่แจ้งจับมันก็บุกมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้เกมมันกำลังบีบพลเอกประยุทธ์ ทางออกผมบอกไปแล้วนะครับว่าทำอย่างที่ผมบอกคือไปเชิญสี่ท่านมา แล้วแก้ปัญหาเรื่องของการปฏิรูป ประเทศก็จะเกิดความสามัคคี นะครับทุกคนจะสามัคคีไปเถียงกันในสภาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะปฏิรูปโน่นนี่นั่นไปว่ากันในสภาปฏิรูปประเทศแห่งชาติ ม็อบก็จะหายไปจากถนน นะครับแต่ถ้าท่านเดินเกมด้วยการตั้งกรรมาธิการรับฟังความคิดเห็นมันจะเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองและฝ่ายค้านหรือฝ่ายทักษิณจะไม่เอาด้วย เกมการเมืองจะรุนแรงขึ้น นะครับแต่ถ้าเดินอย่างที่ผมเรียนไว้ไปเชิญสี่ท่านมา สังคมเศรษฐกิจ การเมืองการต่างประเทศจะเปลี่ยนแปลงไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือ ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 ผมเรียนไว้จับตามองให้ดี คะแนนนิยมของพลเอกประยุทธ์จากดีจะกลายเป็นร้ายจากชอบจะกลายเป็นชัง จริงอย่างที่ผมเรียนไว้ไหมครับ การเมืองมันมีเวลามันมีจังหวะมันมีช่วงของมัน ที่ผ่านมาช่วงโควิด -19 ในเฟสที่1นะครับมีนาเมษาพฤษภามิถุนา โอ้ภาพลักษณ์ดีมากจนกลายเป็นอันดับหนึ่งของโลก นะครับ ตอนนี้โดยหลักการเห็นด้วย ทั้งสองฝ่ายท่านพลเอกประยุทธ์ท่านก็เห็นด้วย นะครับดูสัญญาณทางการเมืองก็รู้ ท่านก็เลยตั้งกรรมการปฏิรูปขึ้นมา13ด้านซึ่งผิด ท่านก็พยายามไปทาบทามคนนั้นคนนี้ขึ้นมานั่นเป็นสิ่งที่ผิด แล้วก็ท่านกำลังเตรียมพร้อมการเลือกตั้งท้องถิ่นซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการแบ่งเขตโอเคในหลักการเห็นด้วยตอนนี้จะเอาคนตัวเองเข้าไปกันเอง การเอาคนตัวเองเข้าไปเนี่ย ผมเรียนว่าเป็น negative sum game ในเชิงการปฏิรูปประเทศนะครับจะต้องปฏิรูปพลังประชารัฐรวมพลังประชาชาติไทย นะครับและตั้งสภาปฏิรูปไม่ใช่ตั้งคณะกรรมการปฏิรูปบ้าบอคอหักอะไรมาอีกนะครับเพราะจะเป็นการเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองเชิงการต่อต้าน การเข้าเฟสกลาง นะครับในยุทธการที่ชื่อไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยนั้นเฟสแรกเนี่ยเราเป็นอันดับหนึ่งของโลก ล่าสุดองค์การอนามัยโลก นะครับมาถ่ายทำสารคดี ยกตัวอย่างเป็นตัวแบบเลยเรื่องการแก้ไขปัญหาโควิด -19 ได้อย่างยอดเยี่ยม แต่สิ่งที่ต้องทำต่อไปคือการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจผมเรียนอธิบายว่าการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจตอนนี้ต้องเปิดประเทศแบบมีเงื่อนไขซึ่งตอนนี้รัฐบาลก็จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าเฟส 6นะครับคือเข้าประเทศอย่างมีเงื่อนไขต้องมีใบโน่นนี่นั่นมา จะต้องมีวารันตีมานะครับจะต้องมีสิ่งที่พักอาหารที่เขาสามารถเลือกได้แหล่งท่องเที่ยวที่เขาจะเลือกได้แต่ก็ต้องอยู่กักโรค14 วัน นะครับมีใบรับรองแพทย์อย่างเงี้ยซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็สามารถที่จะเข้าอย่างประเทศไทยได้ไม่ใช่เฉพาะ VIP ไม่ใช่เฉพาะนักลงทุนคนทั่วไปก็เข้ามาได้ในหลักการเดียวกันสำหรับชาวต่างประเทศ สายการบินก็จะบินได้ก็น้อยลงหน่อยแต่ยังไม่ 100% นะครับก็จะดีขึ้นตามลำดับ นะครับอันนี้ตามหลักการก็ทำมาถูกแล้วนะครับในเฟสกลางแต่ว่าในเรื่องของการที่จะเข้าสู่เศรษฐกิจให้มันดีขึ้นสมบูรณ์ 100% เทคนิคอันหนึ่ง นะครับผมเรียนหุ้นส่วนให้ทราบนะฮะ หุ้นส่วนลองพิจารณาดูนะ ในยุทธการไวรัสพินาศประชาชนพ้นภัยที่เราผ่านมาได้4 เดือนเนี่ยเทคนิคที่สำคัญเลย คือความสามัคคี ในเฟสแรกนะครับในเฟส กลางในเฟสที่2หรือระยะกลางเนี่ย การปฏิรูปคือการสร้างความสามัคคี ถ้าเราไม่มีความสามัคคีเราไม่สามารถที่จะเดินเกมต่อเพื่อที่จะเข้าสู่การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้ ผมถึงบอกว่า รู้อยู่แล้วพวกเรารู้อยู่แล้วนะครับว่ามันจะต้องเกิดปัญหาแบบนี้ จึงออกแบบรูปแบบการบริหารจัดการประเทศแบบนี้ขึ้นมานะครับบางคนถามว่าสภาปฏิรูปประเทศมันจะมาจากไหนมาด้วยวิธีไหนไม่ยากครับ นะครับก็ สามารถที่จะพอไปเชิญ4ท่านมานะฮะ4ท่านนั้นมาก็จะต้องออกพรก.พระราชกำหนดโดยรัฐบาลประกาศขอออกพระราชกำหนด ตั้งสภาขึ้นมานะครับแล้วก็ออกสภาปฏิรูปขึ้นมาก็แทนที่ว่าจะไปเถียงกันนอกสภาก็มาเถียงกันในสภา500คนเอาเผื่อๆไปเลยมัน500คนไปเถียงกันในสภาซะจบ นะครับม็อบก็หายนะครับ เรื่องเศรษฐกิจก็ไปได้ พอเอาคุณสุประชัยมาเอาดร.อาทิตย์มาคุณกรณ์มานะครับคุณบรรทูลมาความเชื่อมั่นก็จะกลับคืนมาโดยอัตโนมัติ นะครับเห็นไหมสิ่งอันนี้คือเทคนิคทางการเมืองกลยุทธ์ทางการเมือง อย่างไรก็ตามก็อยู่ที่พลเอกประยุทธ์นะครับท่านจะพิจารณา ผมก็เป็นผู้ชม มีความรู้น้อย นะครับเป็นคนบ้านนอกนะไม่มียศไม่มีตำแหน่งไม่มีราคานะครับแต่ถ้าเดินเกมต่อไปเรื่อยๆ มันจะเกิดการนองเลือดเกิดการปะทะกัน เพราะทุกการเปลี่ยนแปลงย่อมมีการสูญเสียเสมอ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ทุกโมงทุกยาม ทุกความรู้สึก ทุกความสำนึก ทุกลมหายใจ ด้วยปณิธานที่แสนยาวไกล ยอมขอพลีกายพลีใจแทนคุณแผ่นดิน แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นค่าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นค่าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาลรัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราอุ่นใจ รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล